คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารัก ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปจับเจ้าสไปโนกันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ cast เกมหลายวันเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับ เนื่องจากการบ้านนี่เยอะมาก งานก็โคตรเยอะนะครับผม ก็ซึ่ง ผมจะใช้นกเป็ดน้ำไป ล่ามันนะครับ <laughs> แต่ตัวหนักไป สิ่งที่ผมจะไปก็จะมีหนึ่งผมอัพน้ำหนักมันกัน สิ่งที่ผมจะไปก็จะมี kibble 10 อันนะครับผม ซึ่งสไปโนมันชอบนะครับ ก็ที่ขี่สไปโนแล้วก็ลูกดอกจะสลบนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเนื้อเน่าไปก่อนหนักว่ะ ไอ้นกเป็ดน้ำนี่น้ำหนักมันน้อยจริงๆ ลูกดอกเนี่ยทิ้งไป คราฟใหม่ได้ มา speed เท่านี้ก็น่าจะได้อยู่ ผมจะ ยิงมันจากที่สูงนะครับผม แบบนี้แหละง่ายสุด ผมไม่มีเกาะด้วยครับ เพราะผมไป ฆ่าอัลฟาคาโนมาแล้วมันกัดผมเกาะแตก ทำไมพวกนกมัน ทำไมมันยิงจากบนนกไม่ได้วะผมไม่เข้าใจ แป๊บนึงครับพักก่อน เหนื่อยง่ายมาก รอ stamina รี ไป ขอให้เจอง่ายๆเด้อสไปโนเนี่ยหาโคตรยากเลย นานๆทีผมจะเจอสักตัวหนึ่งอะ กว่าผมจะเจอผมหาหลายชั่วโมงเลยจริงๆแต่ละตัว แถวนี้น่าจะมีมั้ง เพราะเหมือนผมเคยเห็น แถวๆนี้แหละครับที่ผมเห็นบ่อยสุด แล้วผมก็มายิงมันบ่อยสุด <laughs> ต้องหาที่ยิงดีๆด้วยครับสไปโนนวิ่งเร็วด้วยนะ ถ้ามันวิ่งหนีเราเวลามันจะหลับอะ ผมบอกเลยโคตรยากอะ เพราะมันวิ่งเร็วด้วยสไปโนเนี่ย มันวิ่งเร็วกว่าเราประมาณ3เท่าตัวครับ หิมะก็น่าจะมีมั้ง แต่ผมไม่มีชุดกันหนาวไง เดี๋ยว อยู่ไหมอยู่ไหมพ่อแม่พี่น้อง หายไปไหนกันวะ เจอตัวอะไรไม่รู้ คอยงคอยาวเยอะไปหมด เอาขึ้นดิเออ มันต้องมีครับผมแถวนี้ ผมเชื่อว่ามันต้องมีสักตัวหนึ่งอะ อย่างน้อยต้องมีสักตัวหนึ่งครับ ไอ้คอยาวนี่เหมือนไส้ แต่ นกเราสู้ไม่ได้แน่นอน ข้างบน นั้นน่าจะมีหมดแหละ <laughs> โอ้โหพลซอไปยืนเลยตรงนั้นครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมนานนะครับผมฝีมือตกไป ต้องเยอะมากๆแน่นอนมหาศาล คือตอนปิดเทอมผมแม่งเล่นทุกวันไง เอาจริงๆผมก็อยากจับม้านะไอตัวเมื่อกี้ อยากจับมากๆ มันจับไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับแต่ต้องมีสติ มีสมาธิแค่นั้นครับ โอ้นกปากแหลม เขียวเขียวเขียวขจีเชียว เวลเท่าไหร่เวล9นกปากแหลมนี่ก็ดีนะเพราะมันบินไวกว่าอาเจน บินไวประมาณ3เท่า ต้องเจอต้องเจอต้องเจอ แล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจอสไปโนแล้วนะครับผม เลเวลเท่าไหร่วะน่าอุ้ย2ตัว 2ตัวเลยครับ โอ้ยอยากได้ตัวสีแดงครับผม แต่อีกตัวเราจะปล่อยมันไปนะครับ ถ้ามันมายุ่งเราก็จะฆ่ามัน เฮ้ย หาจังหวะดีๆนะครับ ฮึบ ลงจากนกแล้วก็ยิงตอดไปเรื่อยๆ ฮึบ ยิงแล้วขึ้นเลย อู้เจ็บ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  ต่ำไปต่ำไปบินบินต่ำไป โอ้โหมึงนี่ <laughs> โคตรไวอ่ะ ผมต้องหาที่ยิงแล้วครับ ไม่งั้นมันกัดผมโดนแน่นอน นะครับที่สูงๆเลย เนี่ยประมาณตรงนี้มันน่าจะไม่โดนนะ มันจะขึ้นมาได้หรือเปล่า นี่แหละคำถามแรก ไม่น่าได้หรอก ไม่น่าได้หรอกครับผม ยืน และถ้าตรงนี้เรายืนได้ไหม ฮึบ ผมกลัวหล่นนะ ยืนได้ ยืนได้ครับ ยืนได้ ยืนได้ก็เสร็จโจรแล้วครับ ฮึบ ยิง ยิงดิ ผม อาจจะยิงไม่ค่อยแม่น โอ้ ค่าสลบขึ้นมาประมาณครึ่งนึงอะครับ ค่าสลบเฉลี่ยน่าจะประมาณ1,000 กว่า ถ้าหล่นคือตายครับ อะไรมึงเนี่ยนก มา ฟันมั่วแล้ว โดน อยากมายุ่งเอง เฮ้ย ตรงนี้ยิงได้แน่นอน โดนครับ โดน หนีแล้ว หนี อย่าหนี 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 โห ไม่โดนอีกอะ ไป ตามมัน ตามมันไป มันค่าสลบขึ้นเท่าไหร่ละนี่ ตรงไหน โอ้ ทำไมผมมองไม่เห็นวะ ค่าสลบมึงอ่ะ ขึ้นเท่าไหร่แล้ว อยากรู้ ค่าสลบขึ้นเท่าไหร่แล้วเพื่อน ขอดูหน่อยเพื่อน มันไม่บอกว่ะ ฮึบ อย่าเพิ่งหนี หาที่ยิง ไอ้สไปโนคือมันวิ่งเร็วมากๆครับ โอ้ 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 มาตรงนี้แหละ แล้วแน่นอน เฮ้ย ผมยิงตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมมายืนตรงนี้ โอเค ตรงนี้แหละ ได้แน่นอน โดนจังๆ หลับ หลับครับผม ไป อุ้ย อุ้ย จะล่น ยาสลบผมเตรียมมาเยอะครับผม ไม่เป็นไร แต่ผมกลัวว่าผมจะหนาวตาย มา ใส่ kibble kibble เข้าไป เอา kibble ใส่ไปอันเดียว จะสลบ สไปโนเลเวล2ครับผมนะ จะมาดูว่า kibble อาเจนนี่จะขึ้นดีไหม ของที่มันชอบเลย แต่มันอากาศหนาว หนาวสุดๆแป๊บนึงผมขอดูค่าสลบมันหน่อย ทำไม ผมยิงแป๊บเดียวร่วงเลย โห ค่าสลบแค่900เดี๋ยว ถ้ามันขึ้นช้านี่ผม ต้องไปหาที่ อากาศไม่เย็นนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลหรอก โอเคครับ ตอนนี้สไปโนเราก็น่าจะได้แล้วมั้งครับ มาเดี๋ยวเราไป บินไปดูกัน ผมมันต้องได้แหละ พอดีผมบินมา ผมบินออกมาผมเดี๋ยวผมจะหนาวตาย ผมเกือบตายแล้วตอนเนี้ย แต่ผมจะไป ขี่สไปโนออกมานะผม สไปโนวิ่งไวอยู่แล้ว ขอให้มันรับน้ำหนักได้เยอะๆ เดี๋ยวผมบินลง ตรงนี้กัน โอ้ เลือดผมจะหมดแล้ว แต่มันไม่น่าจะลงไวมาก ขึ้น ไป มันต้องได้ครับผม จับเสร็จเลเวลต้องเป็นเลเวล3โอเคได้แล้ว โอเคเราลองขี่กันนะครับ ไม่เคยขี่สไปโนมาก่อน มาเดี๋ยวเราจะเรียกนกให้ตามมานะครับ ผมจะตายละตอนนี้กระดูกหักละ เร็วๆด่วนๆด่วนๆที่ขี่ อะไรวะ เร็วๆที่ขี่กูจะตายแล้ว เร็วๆเดี๋ยวเราเป่าให้นกตาม โอ้ยอะไรมึงเนี่ย ไป ไปขี่ไป ออกไป กูจะตายแล้วไอ้เวน ไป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 เดี๋ยวเราเป่าให้นกตามมา ฮึดจะตายแล้ว กูต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไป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  ตายแน่นอนกูอ๋อแหลก <laughs> โอ้ย มาเกิดที่ไหนมาเกิดมึงมาเกิดเมืองหิมะเนี่ยนะ แต่วิ่งเร็วแน่นอน เกะกะต้นไม้ มันยืนสองขาก็ได้นะ แต่ผมว่าสองขามันเร็วกว่า เอ้ยสี่ขา โอเคครับตอนนี้เราก็มา ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกัน ไหนลองยืนสองขาดิ ยืนสองขาไม่ค่อยเท่ว่ะ วิ่งช้าด้วยวิ่งช้าด้วย ไป วิ่งงี้แหละ มันมีท่ากัดกับท่าตบนะ ถ้าเรายืนคือจะเป็นท่าตบ ถ้าเรา วิ่งสี่ขาอย่างนี้จะเป็นท่ากัด ไปสไปโนครับผม ผมขี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะ เห็นแต่คนอื่นขี่ กัด กัดเป็นไงแรงไหมโหไม่ค่อยแรงครับผม ก็เลเวลน้อยครับผม ต้องแปลกใจ มายืนสองขามั่งตบตบตบ ตบ ตบ ตบตบตบ ตบไปลูกพ่อ เอ็งเก่งในถิ่นนี้ ตบไป เดี๋ยว level up นะครับผม เรา up damage ไปเลย เราเน้น damage ครับ ไว้ จัดการศัตรูนะครับผม กัดไป กัด กัด วงแตกมาดิ แมงป่องอย่างเยอะ เสือก็โคตรเยอะ ตั้งชื่อนี้ว่าเกาะเสือเลยไหม มีเกาะคาโน่แล้วก็ต้องมีเกาะเสือ ไปยืนสองขา อยากใช้ท่าตบอะ คาโน่มา คาโน่มา คาโน่ ตบไป ตบไป ถือว่า damage นี่ค่อนข้างเบาเลยนะครับ แต่ การวิ่งนี่ผมบอกเลยว่าเร็วมาก โอ้ นี่มันอัลฟาแรปเตอร์นี่หว่า มาดิ อยากสู้กับสไปโนไหมล่ะ แค่อัลฟาแรปเตอร์โถ อัลฟาแรปเตอร์มันไม่กัดไม่ค่อยแรงนะครับ มันแค่เลือดเยอะเฉย แต่สไปโนเราเนี่ยแหละตบโคตรเบาเลย ใช้สี่ขามั่ง กัด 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 ยังไม่ตายอีกเหรอ damage เราเบามากๆเลยเนี่ย กัดไปโหเลือด 3,000 ครับ ตบกัดตบ ตบใช้ท่าตบมั่ง เราต้องอัพ damage ให้มันเยอะๆเลยนะครับไอ้สไปโนตัวนี้เอ้ยมันจะหลับว่ะ เอาสี่ขา level up แล้ว4ขั้นครับผม ตอนนี้ damage เป็น200นะครับ เลเวลก็กลายเป็นเลเวล7มาดูทดสอบ damage กัน เรื่องวิ่งนี่เราไม่ต้องอัพแล้วครับเร็วสุดๆ กัด กัด โอเคครับ damage ก็ถือว่าเริ่มใช้ได้ขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องค่าเหนื่อยนี่อาจจะลดช้านะครับ ซึ่งเหมาะกับผมมากๆเลย อยู่ในน้ำนี่ก็ไวนะ ไปกลับบ้านกัน part หน้าต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะไปจับตัวอะไรกัน น่าจะเป็นช้างแมมมอสหรือว่าเควสซอเนี่ยแหละครับต้องดูกัน นานๆทีผมได้มาอัดคลิปนะครับ ตบไปอาละวาดอาละวาดมา มอสชอบอ๋อนี่ของเรา ไปกินปลากันดีกว่า โอ้เหนื่อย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  เมื่อกี้เราก็ตายแบบโคตรอนาถเลยนะครับ มากินปลากัน วิ่งโคตรเร็วครับ เหมือนเดินในน้ำแล้วมันจะ เร็วขึ้นด้วยนะครับ เร็วกว่าอยู่บนบกมาก คีราแคนตายเรียบ ดูชื่อครับโคตรเยอะ โอเคเราก็ สนุกกันมากพอแล้วนะครับผม โอเคครับ part นี้เราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปกันด้วยครับผมสวัสดีครับ